อันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นอำลาแล้วซึ่งมหาอุบาสิกาว่าอันว่าเราทั้งหลายเป็นผู้ใคร่เพื่อนเห็นซึ่งพระศาสดาย่อมเป็นดังนี้อันว่ามหาอุบาสิกากล่าวแล้วว่าข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายอันว่าดีละดังนี้ตามส่งแล้วซึ่งภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นกล่าวแล้วซึ่งคำเป็นที่รักทั้งหลายมากว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญอันว่าท่านทั้งหลายพึงแลดูซึ่งดิฉันทั้งหลายแม้อีกดังนี้กลับเฉพาะแล้วอันว่าภิกษุทั้งหลายแม้เหล่านั้นแลไปแล้วสู่เมืองสาวัตถีถวายบังคมแล้วซึ่งพระศาสดานั่งแล้วในสุดแห่งหนึ่งผู้อันพระศาสดาตรัสแล้วว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อันว่ายนต์คือสรีระอันมีจักรสี่อันมีทวารเก้าอันเธอทั้งหลายพึงอดทนได้แลหรืออันว่ายนต์คือสรีระอันมีจักรสี่มีทวารเก้าอันเธอทั้งหลายพึงให้เป็นไปได้แลหรืออันหนึ่งอันว่าเธอทั้งหลายไม่ลำบากแล้วด้วยก้อนข้าวหรือดังนี้กราบทูลแล้วว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอันว่ายนต์คือสรีระมีจักรสี่มีทวารเก้าอันข้าพระองค์ทั้งหลายพึงอดทนได้ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญว่ายนต์คือสรีระมีจักรสี่มีทวารเก้าอันข้าพระองค์ทั้งหลายพึงให้เป็นไปได้อันหนึ่งอันว่าข้าพระองค์ทั้งหลายไม่ลำบากแล้วด้วยก้อนข้าวนั่นเทียวเพราะว่าอันว่าอุบาสิกาคนหนึ่งชื่อว่ามาติกามารดา ทราบแล้วซึ่งวาระแห่งจิตของข้าพระองค์ทั้งหลายครั้นเมื่อเหตุนี้ ว่าโอหนออันว่ามหาอุบาสิกาพึงจัดแจงซึ่งอาหารชื่อมีอย่างนี้เป็นรูปแก่เราทั้งหลายดังนี้อันข้าพระองค์ทั้งหลายคิดแล้วจัดแจงแล้วซึ่งอาหารอันอันข้าพระองค์ทั้งหลายคิดแล้วอย่างไรได้ถวายแล้วดังนี้กล่าวแล้วซึ่งคาถาอันแสดงซึ่งคุณของมหาอุบาสิกานั้น อันว่าภิกษุรูปใดรูปหนึ่งฟังแล้วซึ่งคาถาอันแสดงซึ่งคุณของมหาอุบาสิกานั้นเป็นผู้ใคร่เพื่อนไปในที่นั้นเป็นเรียนเอาแล้วซึ่งกรรมฐานในสำนักของพระศาสดาทูลลาแล้วซึ่งพระศาสดาว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอันว่าข้าพระองค์จักไปสู่บ้านนั้นดังนี้ออกแล้วจากพระเชตวันถึงแล้วซึ่งบ้านนั้นโดยลำดับคิดแล้วในวันแห่งตนเข้าไปแล้วสู่วิหารว่า ได้ยินว่าอันว่าอุบาสิกานี้ย่อมรู้ซึ่งเหตุอันอันบุคคลอื่นคิดแล้วคิดแล้วก็อันว่าเราผู้เหน็ดเหนื่อยแล้วในหนทางจะไม่อาจเพื่อนกวาดซึ่งวิหารโอหนออันว่าอุบาสิกาพึงส่งไปซึ่งมนุษย์จัดแจงซึ่งวิหารแก่เราดังนี้อันว่าอุบาสิกานั่งแล้วในเรือนเทียวไข้ควรอยู่รู้แล้วซึ่งเนื้อความนั้นส่งไปแล้วซึ่งมนุษย์ด้วยคำว่าอันว่าเจ้าจงไปอันว่าเจ้าปฏิบัติแล้วซึ่งวิหารจงมาดังนี้ อันว่าภิกษุแม้นอกนี้เป็นผู้ใคร่เพื่อดื่มซึ่งน้ำอันบุคคลพึงดื่มเป็นคิดแล้วว่าโอหนออันว่าอุบาสิกา กระทำแล้วซึ่งน้ำอันบุคคลพึงดื่มอันบุคคลปรุงแล้วด้วยน้ำตาลกรวดพึงส่งไปแก่เราดังนี้อันว่าอุบาสิกาส่งไปแล้วซึ่งน้ำอันบุคคลพึงดื่มอันบุคคลปรุงแล้วด้วยน้ำตาลกรวดนั้น อันว่าภิกษุนั้นคิดแล้วว่าอันว่าอุบาสิกาจงส่งไปซึ่งข้าวต้มอันสนิทซึ่งแกงอ่อมแก่เราในเวลาเช้าเที่ยวในวันรุ่งขึ้นดังนี้อันว่าอุบาสิกาได้กระทำแล้วอย่างนั้นอันว่าภิกษุนั้นดื่มแล้วซึ่งข้าวต้มคิดแล้วว่าโอหนออันว่าอุบาสิกาพึงส่งไปซึ่งของอันบุคคลพึงเคี้ยวมีอย่างนี้เป็นรูปแก่เราดังนี้